สวัสดีจ้า สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องพิมมี่ศรีอิสานเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้นะคะน้องพิมมี่ได้มีโอกาสนะคะมาแชร์ประสบการณ์จากการสอบใบอนุญาตการขับรถนะคะ หรือว่าใบขับขี่นะคะอยู่อเมริกาจ้ะเอามาแบ่งปันเอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าใบขับขี่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับน้องพิมมี่ซะเหลือเกินจ้ะเพราะว่ารัฐที่น้องพิมพ์อยู่นะคะหมู่บ้านที่น้องพิมพ์อาศัยอยู่นะคะห่างไกลจากตัวเมืองและก็บ่ได้มีรถประจำทางค่ะพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วการสอบใบขับขี่นี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับน้องพิมมี่ในการเดินทางไปมาซะเหลือเกินเนาะค่ะ มื้อนี้จ้าจังได้เฮ็ดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่สิได้มาแชร์ประสบการณ์นะคะ แนะนำแนวทาง แนะนำความแนวความคิดให้สำหรับเอื้อยๆอ้ายๆคนใดที่กำลังนะคะอ่าสิสอบใบขับขี่เนาะค่ะอยู่ต่างแดนต่างเมืองแนวนี้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะอาจจะเบิ่งคลิปน้องพิมมี่แล้วนะคะคิดว่าน่าสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายเนาะค่ะลองเอาไปปรับใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ อันดับแรกคงต้องขอบอกก่อนเด้อค่ะว่าข้อมูลที่น้องพิมพ์ได้เอามาเล่ามาแชร์ในมื้อนี้ก็คือจากประสบการณ์โดยตรงของน้องพิมมี่เองเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ขออธิบายก่อนค่ะว่าการสอบใบขับขี่อยู่อเมริกาเพิ่นก็แบ่งออกเป็นสองส่วน คือกันกับอยู่ไทยแลนด์เฮาล่ะจ้ะพี่น้องค่ะก็มีการสอบข้อเขียนและก็สอบปฏิบัติจ้าแต่ว่าอยู่นี่นะคะดีอีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะเนื่องจากว่าเฮาจะต้องสอบใบข้อเขียนให้ได้ซะก่อนจ้ะแล้วทางขนส่งนะคะหรือว่า DMV นะคะเพิ่นเอิ้นอยู่นี่เนาะจ้ะทางขนส่งเพิ่นสิให้เป็นใบอนุญาตชั่วคราวในการขับรถมาจ้ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะให้เฮามาฝึกหัดในการขับรถให้คล่องค่ะและจังกลับไปสอบอ่าปฏิบัติอีกเทื่อนึงมันดีตรงนี้นี่เองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเอกสารนะคะที่เฮาต้องใส่ในการไปติดต่อขนส่งนะจ๊ะพี่น้องค่ะอันดับแรกก็สิเป็น green card นะคะของเฮาแล้วก็ใบ เอส เอส เอ็น หรือว่าใบ Social Number เนาะค่ะพี่น้องค่ะให้เอาไปนำนะคะเป็นพาสปอร์ตเป็นใบเกิด และที่สำคัญจ้ะพี่น้องค่ะเป็นใบแสดง อ่า รายอาเป็นใบแสดงค่าใช้จ่ายบิลต่างๆนะคะบ่เป็นจะเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่มีชื่อนะคะของตัวเฮาเองในบิลนั้นจังซี้นะคะพี่น้องเพื่อที่สิเอาไปแสดงให้ทางขนส่งเพิ่นเห็นว่าเฮาได้อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้อีหลีที่อยู่นี่อีหลีแบบนี้เนาะจ้ะเนาะก็เตรียมตัวนี้ไปนำเด้อค่ะนี่คือเอกสารคร่าวๆจ้ะในการเตรียมตัวไปติดต่อขนส่งจ้าพอเฮาเตรียมเอกสารของเฮาครบเรียบร้อยแล้วแม่นบ่จ้ะพี่น้องเฮาก็เข้าไปติดต่อที่ DMV หรือว่าขนส่งเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิ รับการสอบข้อเขียนจ้ะเพิ่นก็สิให้สอบผ่านระบบคอมพิวเตอร์จ้ะพี่น้องคะในข้อสอบนั้นนะคะก็สิมีเป็นเรื่องของอ่ากฎจราจรต่างๆนะคะ สัญลักษณ์ป้ายแบบนี้พี่น้องคะว่ามันหมายความว่าอิหยังจังซี้เนาะค่ะสัญลักษณ์แต่ละอย่างจังซี้เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็เรื่องความเร็วเรื่องการขับขี่ต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวน้องพิมพ์สิมาบอกว่ารายละเอียดเฮาควรสิไปเอาอยู่ไสแล้วก็หามาจั่งใดเฮาจั่งสิจำได้เนาะค่ะ ในการเตรียมตัวก่อนที่สิไปสอบจ้ะพี่น้องคะเฮาสามารถหาข้อมูลนะคะ หาหนังสือมาอ่านนะคะ เพื่อที่สิจำคำศัพท์ เพื่อที่สิได้ เรียนรู้ในเรื่องของกฎจราจรของการขับขี่อยู่อเมริกาเนาะจ้ะพี่น้องคะอันดับแรกนะคะ จากประสบการณ์โดยตรงของน้องพิมพ์นี้เลยก็คือ ขับรถไปที่ขนส่งหั่นละจ้ะพี่น้องคะไปขอรับหนังสือเล่มนี้จ้า driver นะคะ driver license นะคะ handbook ค่ะพี่น้องค่ะเป็นคู่มือเนาะจ้ะบอกง่ายๆนะคะ ขับรถไปขออยู่ขนส่งเลยจ้ะแล้วก็เอากลับมาอ่านจ้ะพี่น้องคะเอามาอ่านนะคะ ทุกหน้าทุกคำศัพท์เลยจ้ะพี่น้องคะเนื่องจากว่านะคะภาษาอังกฤษน้องพิมพ์นี่เป็นศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องที่มาอยู่อเมริกาใหม่ๆนะคะเฮาก็เริ่มนะคะ จากการเปิดคำศัพท์แล้วก็แปลไปนะคะ พี่น้องทีละคำทีละคำแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะไปขอคู่มือเด้อค่ะเด้อจากขนส่งจ้ะเพิ่นก็มีให้หรืออีกทางหนึ่งจ้ะถ้าพี่น้องบ่อยากไปขนส่งกะเข้าสู่เว็บไซต์เลยค่ะพี่น้องคะ search ไปที่เว็บไซต์นะคะ DMV รัฐที่ของอ่าพี่น้องอาศัยอยู่จ้ะละกะนะคะ search คู่มือทางออนไลน์ก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะเฮาสิปริ้นมาอ่าน หรือเฮาสิอ่านในออนไลน์แบบนั้นก็ได้เนาะค่ะ อ่านหลายๆรอบค่ะพี่น้องฝึกฝึกจำนะคะคำศัพท์คำใดนะคะ ที่เฮายังบ่เคยบ่คุ้นเฮาก็สามารถที่จะใช้ Google ในการแปลจังซี่ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่น้องพิมพ์เฮ็ดเองจากประสบการณ์โดยตรงค่ะ นอกจากอ่านจากคู่มือแล้วจ้ะพี่น้องคะอ่านจากเว็บไซต์แล้วนะคะก็มีอีกหนึ่งวิธีจะก็คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากมือถือ น้องพิมพ์ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ซอยได้ดีที่สุดค่ะพี่น้องคะ ดาวน์โหลดนะคะในมือถือจะเป็นแอปนะคะ DMV ค่ะพี่น้อง DMV มันจะขึ้นมาให้เลยจ้ะพี่น้องค่ะก็จะเป็นข้อสอบนะคะในการฝึกอ่านฝึกจำนะคะ พี่น้องมันสีเป็นร้อยข้อเวียนเข้ามาหากันอยู่แบบนั้นนะจ๊ะพี่น้องคะอ่านดูดูอ่านบ่อยๆค่ะเดี๋ยวก็สิจำคำศัพท์เหล่านั้นเองเนาะค่ะพี่น้องคะดังนั้นแล้วนะคะ พิมพ์คิดว่าโตซอยหลายปานนี้ก็คือสิบ่ยากดอกเนาะจ๊ะพี่น้องคะ ไปหาคู่มือมาอ่านนะคะ อ่านผ่านเว็บไซต์ หรือว่า ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้ามาติดตั้งในมือถือนะคะ แล้วก็ฝึกไปทุกมื้อทุกวันนะคะก็สิเฮ็ดให้เฮาจำคำศัพท์นั้นได้เนาะค่ะพี่น้องพอเขารู้วิธีแล้วแม่นบ่จะว่าหา ความรู้จากไสอ่านจากไสแม่นบ่คะพี่น้องคะเฮาก็เตรียมตัวที่สิไปสอบในวันจริงจ้ะพี่น้องคะเพิ่นก็สิให้สอบผ่านระบบคอมพิวเตอร์จ้ะแต่บ่แม่นว่าสอบเทื่อเดียวแล้วบ่ผ่านเพิ่นบ่ให้สอบอีกเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นยังให้โอกาสนะคะ สอบเทื่อที่สองที่สามเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วกรณีที่เฮาผ่านข้อเขียนแล้วนะคะอย่างที่พิมพ์บอกเพิ่นก็สิให้เป็นใบอนุญาตนะคะมาเพื่อที่สิฝึกหัดในการขับรถจริงเนาะค่ะพี่น้องคะโดยใบอนุญาตนั้นนะคะบ่แม่นว่าเฮาได้มาแล้วเฮาสิไปฝึกโลดเด้จ้ะพี่น้องจะต้องได้รับนะคะการอนุญาตนะคะโดยที่เฮาฝึกหัดแม่นบ่จากคนที่นั่งข้างๆเฮานะคะจะต้องเป็นคนที่มีลายเซ็นถูกต้องนะคะในการนั่งควบคู่ไปนำจ้ะหมายความว่าเฮาบ่สามารถที่สิไปขับเอาเองผู้เดียวได้โลดเด้พี่น้องจะต้องมีคนที่มีใบอนุญาตนั่งข้างๆเฮาควบคู่ไปนำเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดเฮาขับไปคนเดียวนะคะตำรวจเพิ่นตรวจนะจ๊ะเนาะว่าเฮามีแค่ใบอนุญาตเฮาบ่สามารถขับไปคนเดียวได้จ้ะเฮาต้องมีคนนั่งข้างๆไปนำที่เพิ่นได้รับใบอนุญาตคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นค่ะได้ใบอนุญาตมาแล้วไปฝึกขับรถแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเฮาก็จะต้องนะคะฝึกขับอ่าถอยเข้าซองถอยหลังเดินหน้าอิหยังซี้เนาะค่ะพี่น้องคะสัญลักษณ์ป้ายเบิ่งแบบใดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามที่เพิ่นต้องการเฮาต้องฝึกให้คล่องเนาะค่ะพี่น้องคะก่อนที่สิเอาไปสอบจริงค่ะก็อย่างที่พิมพ์บอกเนาะค่ะพอเฮาได้ใบอนุญาตชั่วคราวมาฝึกหัดขับรถแล้วบ่แม่นว่าขับได้ผู้เดียวเด้พี่น้องจะต้องมีคนที่มีใบอนุญาตใบขับขี่นั่งข้างๆไปนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็คือไป หาโรงเรียนสอนขับรถเลยก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องคะอันยากอันหนึ่งของน้องพิมมี่นะคะที่สิแชร์ให้ฟังคือว่าพิมมี่ขับรถมาเป็นแต่ไทยแลนด์แม่นบ่พี่น้องขับพวงมาลัยข้างซ้ายแม่นบ่จ้ะพอมาอยู่นี่ต้องเปลี่ยนมาขับข้างขวาแล้วก็ถนนคนละเลนพร้อมจ้ะพี่น้องคะก็เฮ็ดให้น้องพิมนะคะมีความสับสนแน่ เติบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะค่ะก็ อ่าไปสอบในการปฏิบัติก็ถือว่ายากสำหรับน้องพิมมี่เนาะค่ะแต่ว่าข้อเขียนนี่ก็ผ่านตั้งแต่รอบแรกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็นี่ล่ะเป็นประสบการณ์ที่เอามาแบ่งปันให้เอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ มาสรุปวิดีโอวิดีโอนี้เนาะค่ะเนาะก็คือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะการสอบใบอนุญาตการขับขี่อยู่อเมริกาหรือว่าใบขับขี่ของเฮาเนาะค่ะเนาะในการเตรียมตัวนะคะเอกสารที่เอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนจะต้องเตรียมไปให้ครบนะคะเนาะแล้วก็อ่าเขาไปสอบค่ะเขาไปสอบข้อเขียนให้ผ่านเพื่อจะได้รับใบอนุญาตชั่วคราวมาฝึกขับเนาะค่ะพอฝึกขับเสร็จแล้วนะคะก็อ่า เตรียมตัวที่จะไปสอบปฏิบัติจริงเนาะค่ะพี่น้องคะนะคะน้องพิมพ์คิดว่านะคะทั้งหมดทั้งมวลที่น้องพิมพ์ได้เล่าได้แชร์จากประสบการณ์ของน้องพิมพ์มาหวังว่าคือสิเป็นประโยชน์ต่อเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเฮาบ่น้อยก็หลายเนาะค่ะเนาะก็ลองเอาไปปรับใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อแนวไทยสิเป็นประโยชน์ก็ลองเอาไปใส่เบิ่งเนาะค่ะ สุดท้ายท้ายคลิปนี้แล้วนะคะกาหวังเป็นอย่างยิ่งเนาะค่ะว่าวิดีโอนี้ของน้องพิมมี่คือสิเป็นประโยชน์นะคะบ่น้อยก็หลายนะคะสำหรับเอื้อยอ้ายที่อยู่อเมริกาและก็กำลังสิสอบใบขับขี่เนาะค่ะเนาะน้องพิมมี่ก็เอาใจซอยเด้อค่ะเด้อขอให้สอบผ่านกันสุผู้สุคนจ้า ถ้าคิดว่าคลิปนี้ของน้องพิมมี่เป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่นำแน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งไว้พร้อมจังสิบ่พลาดคลิปต่อไปจ้า น้องพิมมี่สินำเรื่องราวนะคะ ประสบการณ์นะคะอ่านใช้ชีวิตอยู่อเมริกามาปันเอื้อยๆอ้ายๆสุขุสุคนเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ พ้อกันโอกาสหน้าเด้อจ้าเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนจ้า สวัสดีค่ะ